มาเด้วันนี้ผมก็จะมาสอนนะครับการเคลียร์ quest เพื่อรับ Epic สัปดาห์ที่สองนะผมสัปดาห์นี้ก็มาเก็บ quest กันต่อครับเดี๋ยวมีอะไรกันบ้างไปดูเลยครับผมมาเลยครับ quest แรกครับก็จะเป็นทางด้านของเอานักเตะจากเกาโชซิลาเตลี่นะครับไปยิงให้ได้ครบห้าลูกในโหมดอีเวนต์นะครับเดี๋ยวไปตามดูกันเลยครับเข้ามาที่อีเวนต์ตรงนี้นะครับผม พอเข้ามาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ครับก็เลื่อนมาที่รูปอ่านักเตะแมนยูไนเต็ดเหมือนเดิมนะครับอีเวนต์เดิมเลยครับตรงนี้นะครับผมก็กดเข้าไปนะครับแต่สัปดาห์นี้นะครับผมต้องเป็นนักเตะจากลีกอิตาลีนะครับมายิงทั้งหมดห้าลูกนะครับถึงจะผ่านนะผมผมเอาเป็นวิกเตอร์โอซิเมนแล้วกันนะครับไม่จำเป็นต้องจัดนักเตะอิตาลีทั้งทีมก็ได้นะผมเป็นอ่าบางตัวก็ได้นะครับแต่ขอให้นักเตะลีกอิตาลียิงทั้งหมดห้าลูกนะถึงจะผ่านครับผม อ่ามาดู quest ที่สองครับเป็น Golden Goal นะครับเล่นอ่าตรงนี้นะผมเป็นรูปแบบนี้นะครับกดเข้าไปนะครับ กดเข้ามาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ครับกดเข้าไปครับใช้นักเตะเป็นอ่าทีมของเรานะผมเล่นไปเลยนะครับยิงได้ลูกเดียวก็จะผ่านหนึ่ง quest นะครับอ่าเคลียร์ทั้งหมดให้ครบนะครับสองอันนะผมมีอยู่สองอันตรงนี้ต้องเคลียร์ให้ครบนะครับเป็น quest ที่สองนะครับ อ่ะแล้วก็ quest ที่สามครับเจอกับ bot ของทีมนาโปลีครับกดเข้าไปครับ แล้วก็เล่นให้ครบนะครับสองอันนี้ครับผมจะก็จะเคลียร์ quest ที่สามเสร็จนะครับ แล้วก็ quest ต่อมานะผมเป็นอีก quest หนึ่งนะครับต้องเข้าไปเล่นในโหมดลีกนะผม eFootball League ครับกดเข้าไปนะครับผม อ่าแล้วก็ต้องทำประตูครับในโหมดลีกให้ได้หกประตูนะครับผมถึงจะผ่าน quest นี้นะครับ ก็หลังจากที่เราทำอ่าแบบที่ผมบอกไปเมื่อกี้เสร็จหมดแล้วนะครับก็ไปที่ mission ครับไปเช็คกันเลยครับผมตรงนี้นะครับก็จะขึ้นเป็นเลขสิบนะครับ ก็เห็นไหมครับเป็นเลขสิบสีแดงๆนะถ้าเราเคลียร์หมดแล้วนะครับผมกดเข้าไปครับเช็คดูครับอ่าจะเห็นได้ว่านะครับอ่าจะเห็นได้ว่าตรงนี้ครับก็จะผ่านทั้งหมดแล้วนะครับของสัปดาห์นี้นะผมเต็มหมดแล้วครับรับรางวัลได้เลยครับพร้อมได้อ่าหนึ่งร้อย coin ด้วยนะครับแต่ว่าตรงนี้นะผม อ่าการไปแลกนักเตะ legend ยังไม่ครบนะผมยังไม่ครบนะครับเพราะฉะนั้นต้องรออีก quest หนึ่งในสัปดาห์หน้าครับวันพฤหัสหน้านะผมให้ครบยี่สิบ quest นะครับตรงนี้ถ้าใครเคลียร์ครบสัปดาห์นี้แล้วมันจะขึ้นเลขสิบเก้าตรงนี้นะครับสิบเก้าทับยี่สิบตรงนี้นะครับต้องรอสัปดาห์หน้าอีกหนึ่ง quest นะครับถึงจะเปิด Epic ได้ฟรีหนึ่งตัวครับผม